สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันว่างๆนะครับ จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนหลอดไฟ fluorescent นะครับ ให้เป็น led พอดีหลอด fluorescent หลอดหนึ่งมันกระพริบนะเสีย ก็ได้เลิกเปลี่ยนให้เป็น led ซะทำไมเราต้องเปลี่ยนเป็น led เพราะว่า หนึ่ง led นะครับ อายุยืนกว่า ประหยัดไฟกว่า ถึงราคาจะแพงกว่าก็แพงกว่ากันนิดเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลอด led ราคาถูกลงมากแล้ว led หลอดนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ led หลอดนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาท ถ้าเราจะไปเปลี่ยนหลอด fluorescent อันนั้นมัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งราคาก็ต่างกันไม่มาก แต่ว่าอายุอายืนกว่าแน่นอนนะครับคือ led แต่บางคนบอกว่า led อายุสั้น อันนั้นขึ้นอยู่กับคุณภาพนะครับ ขึ้นอยู่กับ ราคาและคุณภาพนะก็ไปเลือกกันเอา สิ่งที่เราจะต้อง ทราบก่อนนะครับ ในการจะเปลี่ยนหลอด led แต่ว่ายังใช้โครงเดิมนะครับ หนึ่ง เราจะต้องรู้ว่าหลอดไฟหลอดนั้น มีค่าความสว่างของแสงเท่าไหร่ เราต้องไปดูที่ตัวหลอด นะครับ ตัวหลอดเดิมมีค่าความสว่างของแสงคือค่า ลูเมนนะครับ ลูเมนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนั้นนะครับ เราก็ไปหาซื้อหลอดที่มีค่าลูเมนใกล้เคียงกัน หรือชอบสว่างกว่าก็ให้มัน เลือกค่าที่สูงกว่าก็ได้นะครับ ซึ่งค่าลูเมน คือค่าความสว่างนะครับของหลอดที่เราเลือกวันนี้ก็คืออยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งหลอดเดิมมีค่าอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบ นะครับ ซึ่งจะได้ความสว่างกว่าไม่มาก วัตต์ของหลอดเดิมอยู่ที่ สามสิบสอง วัตต์ แต่ถ้าเป็น led วัตต์คือกินไฟน้อยกว่านะครับ มันก็จะอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ นะครับ เราก็เลือกซื้อมา ที่ความสว่าง พอดีเป็นห้องนอนนะครับ ความสว่างไม่จำเป็นต้องมากอะไร ทีนี้เราก็เปิดดูไส้ในมันนะครับ นะหลอดลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ มีสายสองสาย ซึ่งไว้ต่อเข้ากับไลน์และนิวทรอนนะครับ สิ่งที่เราต้องหาเพิ่มนะครับคือ ตัวต่อนะครับ กระดูกงูก็จะใช้สาม สามพอร์ต ตัดไปอันนี้สิบบาท สามพอร์ตนะครับ จะมีใช้ line neutral แล้วก็ ground แต่ธรรมดาแล้วเนี่ย ground ก็ไม่ค่อยต่อกัน แต่ผมก็จะต่อไว้นะครับ สิ่งที่ต้องมีก็แค่นี้ครับ ส่วนมากหลอด led บางยี่ห้อจะมีเป็นแม่เหล็กติดฮะ ซึ่งไปติดกับโครงเดิมนี่เป็นแม่เหล็ก ไม่ต้องยึดน็อตอะไร สิ่งที่ต้องมีครับก็คืออาจจะต้องมี ครีมไว้ไขอะไรสักอย่างต้องเปิดดู ไขควงเล็กเบอร์ศูนย์ เอาไว้ไข ตัวต่อสายไฟนะฮะบางคนเรียกกระดูกงูแล้วก็ ไขควงเช็คไขควงเช็คไฟเพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้เราต้องใช้กัน ไปดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไง อันนี้เป็นหลอดไฟ ในห้องนอนลูกนะครับ ก็จะ อันนี้กระพริบกระพริบอย่างนี้เป็นไฟเทค ก็จะทำให้มันเป็น หลอด แอล อี ดี นะครับ ทีนี้เราต้องดูก่อนฮะขั้นแรกเลยเพื่อความปลอดภัยปิดไฟก่อน ปิดไฟเสร็จแล้วนะครับ ก็แกะโครงออกมา หลุดได้ทันทีนะครับ ไขควงเช็คไฟก่อนฮะเส้นได้เข้าบาลาด ตัวนี้ฮะที่ทำให้ โคมไฟร้อนนะครับ ถ้าเป็น แอล อี ดี ความร้อนจะลดลงเช็คไฟนะครับว่า มีไฟไหม ทำไมต้องเช็คเพราะว่าบางทีช่างบ้านๆนะต่อผิดนะครับ ไขควงเช็คไฟเช็คไม่มีไฟติด ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับ ไขควงเบอร์ศูนย์นะ ไขควงเล็กเบอร์ศูนย์นะไขปลดสาย อันนี้เป็นเส้นลาย อันนี้เป็นเส้นนิวตรอน ทีนี้เราก็จะมาเอา ทุกสิ่งอย่างออกนะก็ บลัดออกก่อน ตัดสายผมตัดสายเลยนะตัดสายนิวตรอนแล้วก็ ไข สายลายออกจากบลัด หนักสุดบลัดออกก่อน เสร็จแล้วก็ ปลดหลอด อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อย อ่าทีนี้เราก็มาดู หลอดเดิมนะฮะว่า กินกระแสเท่าไหร่แล้วความสว่างเท่าไหร่ เห็นไหมฮะ ก็จะมีค่าความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมน แล้วก็กินกระแสไฟ สามสิบสอง วัตต์ เป็น Daylight นะครับ อ๋อ ความสว่างอยู่ที่ตาผมไม่ค่อยดีนะฮะ เดี๋ยวดูใหม่อีกที หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะฮะ ลูเมน ทีนี้เราก็ไปหาหลอดไฟที่มีค่าความสว่างใกล้เคียงกัน เป็นห้องนอนนะฮะ ซึ่งได้บอกไปแล้วว่าความสว่างของหลอด led ตัวใหม่เนี่ย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ใกล้เคียงกัน เหมาะกับห้องนอนนะฮะ แล้วก็กินไฟแค่ สิบแปด วัตต์ ซึ่งอายุหลอด led มีอายุตั้งแต่มีอายุได้ถึง หนึ่งหมื่น อ่า ห้าหมื่น ชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับหลอด fluorescent อันนี้ฮะ อยู่ได้แค่ อ่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีความอายุยืนกว่า นะครับ ทีนี้เราก็ เตรียมติดตั้งหลอดใหม่ได้เลย แต่เราต้อง เขาเรียกอะไร เดินสายไฟให้มันหน่อยนึง เดินสายไฟไว้ก่อนด้วยกระดูกงูนะ เดี๋ยวก็จะทำเลยนะครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
โอเคครับ อันนี้ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาหลอด led มาจัดวางให้ให้เหมาะสมให้เหมาะสมนะครับ ก็มันเป็นแม่เหล็กนะ แค่แปะไว้ก็ได้เลย เสร็จแล้วก็เอาตัวต่อสายไฟมาต่อนะครับ อันนี้เป็นสายกราวนะผมต่อรอไว้เฉยๆ เพราะว่า บ้านชั้นบนยังไม่ได้ต่อกราวให้มันนะ อันนี้ก็จะต่อรอไว้ให้มันเฉยๆ เสร็จแล้วก็เอา ลายอยู่ที่เส้นแรกนะฮะ นิวตรอนอยู่ที่เส้นกลางนะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ก็ใช้อุปกรณ์อื่นนะฮะ ให้เป็นประโยชน์ อุปกรณ์ของมันไว้เกี่ยว สตาร์เตอร์ก็เอามาเกี่ยวสายไฟไว้ พวกนี้ก็ ม้วนเก็บไว้นะฮะ นี่ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ลองเปิดไฟดูว่าเราต่ออะไรผิดหรือเปล่า ทีนี้ก็เปิดไฟดูนะครับ โอเค ติดแล้วนะคะ แสบตามากเลย ต้องเอาฝาครอบไปใส่เหมือนเดิม นะครับ ไม่มีตะกล้องนะ ทำงานยากนิดนึง ฝาครอบใส่ก็ล็อกไว้ มันมีสองด้านนะฮะ ล็อกไว้ด้านนี้ก็ล็อกไว้ อ่า เสร็จแล้วก็เปิด test แสงอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ไปดูข้างล่างอีกนิดนึง โอเคนะครับ เท่านี้ก็ ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ ไม่มี skill ด้านนี้ดูคลิปผมแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ